ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่สภาประชาชน ชมัยมรุเชษฐ์ นะเรามาสานพลังกันนะติดอาวุธทางปัญญา นะสานพลังความดี เพื่อปราบ พลังเลวร้าย เพื่อสร้างพลังที่ดีงาม นะเป้าหมายเราคือประโยชน์สุขของชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทย และมนุษยชาติในที่สุดนะ ถึงวันนี้ สัจจะที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ ใน มหาจัตตารีสกสูตร ก็ เริ่ม ชัดจริงเข้าไปเรื่อยๆว่า อัตถิสุขตะทุกตานังกัมมานังพลังวิปากโก ผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วมีอยู่ นะคนทำดีก็จะได้รับผลดี คนทำชั่วก็จะได้รับผลชั่ว นะ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนในพานบัณฑิตสูตร ในมหาจัตตารีสกสูตรและพานบัณฑิตสูตรนั้นตรัสเอาไว้ชัดเจน นะ และพระพุทธเจ้าตรัสว่า คำใดที่เราตรัสไว้ จะไม่มีผู้ใดลบล้างได้ เอหิปัสสิโก เชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้ อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล นะ แล้วพฤติกรรม ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือวาจาหรือทางใจ ที่คนใดทำลงไปนั้น จะส่งผลทำดีจะส่งผลดี ทำไม่ดีจะส่งผลไม่ดี นะพระพุทธเจ้าตรัส ในพระไตรปิฎกที่สามสิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปดว่าจะให้ผลใน ภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่ง ชาติต่อไปส่วนหนึ่ง ชาติต่อต่อไปอีกส่วนหนึ่ง นะ ตอนนี้เราก็เริ่มเห็น เริ่มเห็นผลชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะ นะผู้ที่ ทำชั่วทั้งด้านทำชั่วด้านทำดีนะ คนทำชั่วนี่ก็จะ เด่นชัดขึ้นไปเรื่อยๆ การก้าวพลาดของเขา โดยเฉพาะชั่วระดับที่เขาไม่ได้เคารพ อริยธรรม ไม่เคารพผู้ที่มีอริยธรรม แถมหักหลัง นะผู้ที่มีอริยธรรม นะที่เป็นจำนวนมากนะที่อยู่ในประเทศไทย นะไม่ว่า จะเป็น ระบอบฮุนเซนระบอบชินวัตรนะก็เริ่ม นะเริ่มที่จะพินาศเริ่มที่จะหายนะไปเป็นลำดับลำดับนะ เรามาเริ่มต้นนะวันนี้มาเริ่มต้นเรียนรู้จากพยัญชนะสูตรแล้วก็จะวิเคราะห์ให้ฟังถึงระบอบฮุนกับระบอบชิน นะ ว่า เขาจะ พินาศอย่างไรนะ ซึ่งพระพุทธเจ้าในยืนยันนะพระพุทธเจ้ายืนยัน นะเรื่องของพลังที่สร้างผล พระพุทธเจ้ายืนยันพลังที่สร้างผล ให้กับชีวิตแต่ละชีวิตนั้นเกิดจากพลังในจิตวิญญาณของผู้นั้นผู้นั้น นะเป็นการคิดพูดทำดีหรือไม่ดีของผู้นั้นผู้นั้น จะเป็นพลังที่สร้างผลทุกอย่าง ให้กับชีวิตของผู้นั้น <coughs> ในภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่ง ชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อๆไปอีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ทำดีหรือไม่ดีในปัจจุบันจะให้ผลดีหรือไม่ดีใน ภพชาติปัจจุบันส่วนหนึ่งในวินาทีปัจจุบันหรือช่วงเวลาต่อไปในปัจจุบันหรือชาติต่อไปชาติอื่นๆสืบไป ทำดีหรือไม่ดีในอดีตก็ได้รับในอดีตส่วนหนึ่ง ในชาติอดีตส่วนหนึ่งชาติต่อมาส่วนหนึ่งชาตินี้ส่วนหนึ่งชาติต่อๆไปอีกส่วนหนึ่ง ดังนั้น สิ่งที่ชีวิตเรา ได้รับชีวิตใครก็แล้วแต่ ได้รับอยู่ในทุกปัจจุบันนั้นเกิดจากการกระทำของตัวเองในอดีตชาติส่วนหนึ่งกับปัจจุบันชาตินี้ส่วนหนึ่งสังเคราะห์กัน นะจากอดีตส่วนหนึ่งกับปัจจุบันส่วนหนึ่ง ก็สังเคราะห์กันร่วมกัน ให้ผลส่วนที่หมดฤทธิ์จะหมดฤทธิ์ไป ส่วนที่ยังไม่หมดฤทธิ์จะไปรวมกับอดีตและปัจจุบันอีก แล้วก็ให้ผล แต่ส่วนที่หมดฤทธิ์ก็หมดฤทธิ์ไปส่วนที่ยังไม่หมดฤทธิ์จะไปรวมกับอดีตและปัจจุบันอีก อยู่อย่างนี้แหละ นะตลอดกาลนาน เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีปัญญา นะผู้มีปัญญาแท้ฉลาดแท้ ก็จะทำทุกปัจจุบันนั้นให้ดีที่สุด นะเพราะทุกปัจจุบันนั่นแหละจะเปลี่ยนอดีตเปลี่ยนปัจจุบันเปลี่ยนอนาคต ทุกปัจจุบันจะเปลี่ยนอดีตก็คือแม้อดีตเราจะเคยทำไม่ดีอะไรอะไรมา ที่มันกำลังจะส่งผลถ้าเราทำดีในทุกปัจจุบันเราก็จะดันวิบากร้ายในอดีตนะให้เบาไปได้ นะ แม้เราจะย้อนเวลากลับไปแก้พฤติกรรม ในอดีตไม่ได้แต่เราทำกรรมดีในปัจจุบันนี้ ที่จะดัน กรรมชั่วในอดีตที่พลาดทำมาแล้วนั้นให้เบา ลงไปได้นะอย่างนี้เป็นต้นก็เปลี่ยนอดีตได้ เปลี่ยนปัจจุบันได้ ปัจจุบันเราทำดีเท่าใดเท่าใดก็จะส่งผลดีส่วนหนึ่งณปัจจุบันเท่านั้นเท่านั้นก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะทั้งดันวิบากร้ายในอดีตดูดวิบากดีในอดีตเข้ามา แทนที่นะปัจจุบันจะได้รับร้ายที่มากก็ร้ายก็เบาลงนะดีก็จะมากขึ้น แล้วก็จะเปลี่ยนอนาคตด้วย เปลี่ยนอนาคตก็คือเช่นอนาคตจะมีวิบากร้ายบางอย่างออกฤทธิ์อย่างนี้เป็นต้นแต่เราทำดีในทุกปัจจุบัน ทำดีในทุกปัจจุบันทุกปัจจุบันทุกปัจจุบันเป็นไง นะพลังความดีจะออกผลในปัจจุบันส่วนหนึ่งแล้วก็ในอนาคตอีกส่วนหนึ่งก็ไปดันร้ายที่จะออกในอนาคตนั้นให้ เบาลงไปด้วยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของผู้ที่ มีปัญญา ที่ภาคเพียรทำความดีนั้นๆเพราะฉะนั้น การทำความดีในทุกปัจจุบันนั้นเปลี่ยนวิบากร้ายในอดีตในปัจจุบันและในอนาคตได้ นะมันจะทำให้เกิดสิ่งดีที่มากขึ้นสิ่งร้ายที่เบาลง นี่เป็นสิ่งที่ทำได้จริงนะ ทุกปัจจุบันนั่นแหละคือสิ่งที่เราทำได้จริง เราจะย้อนอดีตไปแก้พฤติกรรมเราไม่ได้เราจะ ล้ำหน้าไปในอนาคตไปทำรอข้างหน้าก็ไม่ได้ มันได้คือ ทำในทุกปัจจุบันเท่านั้น ทุกปัจจุบันก็ทำให้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราปฏิบัติอริยธรรมให้เจริญก้าวหน้าไป นะปฏิบัติอริยธรรม นะหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส ด้วยอริยธรรมไปเป็นลำดับ นะกำจัด ความโลภโกรธหลงในสุขเลวทุกเลวคือสุขสมใจอยากทุกไม่ได้สมใจอยากและทุกสืบเนื่องทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลนั้น ทิ้งไป โดยการเลิกอยากได้สุขเลวทุกเลวทั้งมวลก็จะหายไป นะเลิกอยากได้สุขเลวนะสุขหมดเร็วสุขน้อยสุขไม่มีจริงสุขคลิกะ นะที่พระพุทธเจ้าตรัสนะคือสุขสมใจอยาก ทุกเลวทั้งหมดทั้งมวลก็จะหายฉับพลันทันที ทุกใจที่ไม่ได้สมใจอยากและทุกสืบเนื่องไม่ว่าจะเป็นโรคเรื่องร้ายอยากได้มากๆทำพฤติกรรมชั่วร้ายได้ทุกเรื่อง พฤติกรรมชั่วร้ายต่อตนเองและผู้อื่นได้ทุกเรื่องแล้วก็ไปเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามเป็นตาม ในคนที่ยังมีอวิชชามีกิเลสก็จะหลงเป็นตามกันทำตามกัน เลยกลายเป็นโอ้โหความเลวร้ายที่ รุนแรงขึ้นไปตลอดกาลนาน ชีวิตก็จะบันทึก เป็นวิบากร้ายที่จะดูดสิ่งร้ายเข้ามา สร้างสภาพร้ายๆในชีวิตผลักดันสิ่งดีๆออกไปจากชีวิตนะ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาก็จะภาคเพียรกำจัดโลภโกรธหลงในสุขเลวทุกเลวออกไป สุขเลวสุขแป๊บเดียวหมดไปไม่มีจริงแต่ทุกเลวละทุกมหาศาลตลอดกาลนะมันคุ้มมากเลยนะ คุ้มมากเลยที่เราจะไม่เอาสุขเลวคือสุขน้อยสุขหมดเร็วสุขไม่มีจริงแต่มันสร้างทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลให้แรงขึ้นตลอดกาล นี่โอ้โหเรียกว่าเราเลิกอยากได้สุขเลวทุกข์ทั้งมวลนั้นก็ ดับไปฉับพลันทันทีเลย ในพระไตรปิฎกที่สิบเก้าข้อที่สามพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่านี้คือหัวหน้าแห่งกุศลธรรมหัวหน้าแห่งความดีงามแห่งมหากุศลที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลก เป็นสุดยอดแห่งวิบากดีที่จะดูดดึงสิ่งดีเข้ามาผลักดันสิ่งร้ายๆออกไปจากชีวิตแล้วเราก็จะผ่องใสสุขสบายใจไร้กังวล นะเมื่อเราทำอริยธรรมมานี้ได้นะเราก็จะ ลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีไปเป็นลำดับนะแล้วก็ทำสิ่งที่ดีที่ทำได้ด้วยจิตใจที่ผ่องใสไปเป็นลำดับ นะแม้ดีที่ทำไม่ได้ณเวลานั้นเราก็ไม่ต้องไปอยากได้สุข สุขเลวทุกเลวในดีนั้นไม่ต้องไปอยากได้สุขสมใจอยากทุกข์ไม่สมใจอยากและทุกข์สืบเนื่อง ไม่ต้องไปอยากได้ ไม่ต้องไปอยากได้สุขเลวก็จะไม่มีทุกข์เลว นะเราก็จะได้วิบากดีได้ความผ่องใส สุขสบายใจไร้กังวลแล้วก็ได้วิบากดีที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก นะ แล้วก็ยินดีชดใช้วิบากไป ถ้าดีไม่เกิดร้ายเกิดแทนก็ ยินดีชดใช้วิบากไปกล้า หรือว่ายินดีชดใช้วิบากร้ายวิบากร้ายก็จะเบาไปหมดไป วิบากดีก็จะเพิ่มขึ้นนะวิบากร้ายเบาไปหมดไปวิบากดีก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พอวิบากร้ายที่เรารับก็หมดด้วย นะวิบากดีที่เราทำก็ดันร้ายออกไปด้วย ผลคืออะไร ผลก็คือ นะร้ายนั้นก็หมดไปเบาไปดีก็เพิ่มขึ้น นะก็จะเอื้อให้เราทำดีได้หรือได้รับสิ่งดีๆเอื้อให้เราทำดีได้เราก็ยินดีที่จะทำสิ่งดีนั้นด้วยจิตใจที่ผ่องใสนะ เราก็เป็นอย่างนั้นนะให้โลกให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป นะทำอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรียกว่าการหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยอริยธรรมไปเป็นลำดับนะทำไปทีละเรื่องทีละเรื่อง ยิ่งหมู่มวลคนดีเรามาสานพลังกันทำสิ่งนี้นะทั้งปรากฏตัวได้ทั้งเสริมหนุนกันอยู่ทางบ้านทุกภาคส่วน ทุกสาขาอาชีพ สานพลังกันทำสิ่งที่ดีนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นอปริหานิยธรรม ธรรมที่พาเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกนะเนี่ยถ้าปฏิบัติอันนี้ได้เรา จะได้ชัยชนะที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะความพ่ายแพ้ที่น้อยลงน้อยลงส่วนตรงกันข้ามคนชั่วเนี่ยก็จะ ได้ความพ่ายแพ้ที่เพิ่มขึ้นไอ้ชัยชนะนั้นน้อยลงน้อยลงนะมันจะกลับหัว ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพระพุทธเจ้าตรัสเลยการคิดพูดทำไม่ดีกับ อริยธรรมหรือกับผู้ที่มีอริยธรรมนั้นน่า จะได้รับวิบากร้ายที่รุนแรง รุนแรงท่านตรัสไว้นี่โอ้โหยิ่งกว่า ในคตสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะโอ้ท่านบอกว่ายิ่งกว่าเล่นการพนันหมดเนื้อหมดตัวอีก ร้ายยิ่งกว่านั้น และมิจฉาทิฏฐิเนี่ย โอ้โหยิ่งมิจฉาทิฏฐิทั้งไม่เคารพอริยธรรมไม่เคารพผู้มีอริยธรรมแถมทำไม่ดีด้วยเนี่ยโอ้พระพุทธเจ้าตรัสในจิตตวรรคว่า จะได้รับความรุนแรงเลวร้ายความทุกข์ทรมานนั้นยิ่งกว่า โจรหัวโจกเห็นโจรหัวโจกแล้วน่าทำความพินาศทำความทุกข์ให้แก่กันและกัน น่ามิจฉาทิฏฐิคือการคิดพูดทำ ตรงกันข้ามกับอริยธรรม เป็นการทำอเวจีธรรม ทำหายนะธรรมหรือว่าทำอธรรมนั่นแหละ ยิ่งโอ้โหทำกระทบผู้มีอริยธรรมด้วยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะอย่างนี้เป็นต้น ก็จะสังเกตได้นี่ เดี๋ยวจะเห็นเนี่ย ระบอบฮุนระบอบชินเขาทำสิ่งนี้แหละ เขาจะพบกับหายนะไปเรื่อยๆหายนะไปเรื่อยๆ นะเรามาดูเขาจะก้าวพลาดไปเรื่อยๆ นะพระพุทธเจ้าตรัสเขาจะก้าวพลาดพ่อครูก็ยืนยันเขาจะก้าวพลาด ก้าวพลาดแล้วจะเจอแต่เรื่องร้ายก้าวพลาดแล้วเจอแต่เรื่องร้ายเพราะจิตเขานั้นมันคิดผิด จิตเขามันคิดผิดเนี่ยเขาจะก้าวพลาดไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่สิบเอ็ดว่าถ้าคิดพูดทำผิดนะคิดพูดทำตามกิเลสอะตรงกันข้ามกับอริยธรรม คิดพูดทำตามอเวจีธรรมอะตามอธรรมตามอเวจีธรรมนะตามหายนะธรรมนะ คิดพูดทำตามสุขทุกข์เลวไปเรื่อยๆโดยเฉพาะในเรื่องเลวเรื่องร้ายที่ส่งผลร้ายต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นยิ่งกระทบผู้มีอริยธรรมนั้น โอ้ ทางไปของเขามีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนความ หายนะเท่านั้นอื่นจากนี้ไม่มี มีแต่พินาศหายนะเท่านั้น นะ เรามาดูในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่พยัสนสูตรข้อที่แปดสิบแปดแล้วก็สองร้อย สองร้อยสิบสามนะเรามาดูซิว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร นะโทษสิบเอ็ดประการของ การ กล่าวร้ายการคิดพูดทำไม่ดีกับ อริยธรรมหรือผู้ที่มีอริยธรรมนั้นจะมีหนึ่ง ไม่บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ ไม่บรรลุการหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยอริยธรรมอันเป็นมหากุศลที่ดีเยี่ยมที่สุดไปเป็นลำดับไม่ได้ เขาจะไม่ได้การหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยอริยธรรมไปเป็นลำดับไม่มีทางได้เลยแต่เขาจะได้อธรรม ได้อเวจีธรรม ได้หายนะธรรมมันจะตรงกันข้ามเลย นะสองเสื่อมจากธรรมที่บรรลุแล้วขนาดได้แล้วยังเสื่อมเลยนะ สาม สัจธรรมธรรมที่ดีแท้ย่อมไม่ผ่องแผ้วจะปฏิบัติให้ตัวเองเจริญขึ้นในวิบากดีที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่จะส่งผลดีต่อชีวิตทุกแง่ทุกเชิง ได้ความผ่องใสสุขสบายใจไร้กังวลที่มั่นคงยั่งยืนไปเป็นลำดับได้วิบากดีที่ยอดเยี่ยมที่สุดไปเป็นลำดับที่สมบูรณ์ก็ไม่ได้ มันจะไม่ได้สมบูรณ์ สี่เขาจะผิดได้ว่าบรรลุสัจธรรมก็หลงเลยว่าตัวเองบรรลุแต่พอวิบากร้ายกระหน่ำทุกแทบตาย <laughs> หลงว่าตัวเองบรรลุพอร้ายติ้มทิ่มก็ไปเปี้ยงเอ้ามันบรรลุยังไงว่ามันทุกข์ชิบหายเลยเนี่ย <laughs> มันทุกข์แทบตายเลยนะ หลงอ่ะหลงไปโอ้โหพอร้ายทิ่มแทงนี่แม่ให้สัมภาษณ์ไม่ถูกเลยอย่างนี้เป็นต้น <laughs> เดินหลบอย่างเดียวเลยอย่างนี้เป็นต้นกินไม่ได้นอนไม่หลับกัน น่าเจอความเดือดร้อนทุกข์ทรมานเข้าไปจะทุกข์แสนสาหัส ยิ่งกว่าเจอหอกสามร้อยเล่มอีก นะ ห้าไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ธรรมอันประเสริฐ ก็ไม่ประพฤติแล้วพรหมจรรย์คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะทำดีอย่างไม่มีทุกข์ นะทำดีอย่างมีความสุขเนี่ยไม่ทำแล้ว นะ เขาก็ไม่ทำหก มีความผิดเศร้ามองอย่างใดอย่างหนึ่ง นะอันนี้แหละข้อที่หกนี่แหละที่พระพุทธเจ้าแล้วก็พ่อครูก็ยืนยันตรงกันเลยว่า คนชั่วจะก้าวพลาด คนชั่วจะก้าวพลาดนะไม่ต้องห่วงเราเขาจะก้าวพลาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเดี๋ยวอาจารย์จะกลับมาอธิบายตรงเขาก้าวพลาดเนี่ยระบอบชินฮุนนี่นะก้าวพลาดกันอย่างไรอย่างไรบ้างแล้วเขาจะไม่มีทางเจริญเลยมีแต่เสื่อมอย่างเดียวมีแต่เสื่อมมีแต่พินาศมีแต่หายนะมีแต่ทุกข์ทรมานอย่างเดียวเท่านั้น เขาจะไม่เจริญหรอก นะข้อที่เจ็ดจะเลิกปฏิบัติธรรมเวียนกลับมาเลวต่ำช้า นะข้อแปดเป็นโรคร้ายแรงหนัก คำว่าเป็นโรคร้ายแรงหนักนี่ไม่ใช่แค่โรคทางกายนะ โรคทางใจก็จะหนักโรคทางกายก็จะหนักโรคทางเหตุการณ์ก็จะหนัก ก็คือโรคคือความเสื่อมในทุกด้านนั่นเองไม่ว่าด้านจิตใจด้านร่างกายด้านเหตุการณ์ต่างๆมันจะพินาศเลย นะมันจะยังหนักเลยนะไม่เบานะ เหตุการณ์ต่างๆที่มากระทบนี่จะไม่ได้เบาเลย มันจะหนักไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกแง่ทุกเชิง นะเหตุการณ์การงานอะไรต่างๆเนี่ยจะหนักทุกแง่ทุกเชิง ก็จะส่งผลไปสู่ข้อที่เก้า เป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านก็จะบ้าและทุกข์แสนสาหัสเลยแหละนะ จะทุกข์หนักนั่นเองคุมสติไม่ได้เลยฟุ้งอย่างเดียวอยากได้สิ่งที่อยากได้แต่ก็ไม่ได้อยากได้สิ่งที่อยากได้ก็ไม่ได้ อยากได้สภาพดีๆแต่ได้สภาพร้ายๆอยากที่จะไม่โดนคดีก็โดนคดี อยากที่จะมีตำแหน่งแต่ก็ไม่มีตำแหน่งมันจะหลุดจากตำแหน่งอย่างนี้เป็นต้นนะอยากจะให้คนเคารพกราบไหว้คนก็กลด่าเอาอย่างนี้เป็นต้นนะอยากได้อะไรที่มันดีๆไม่ได้หรอกนะอยากได้ดีๆไม่ได้สักอันเลยนะมันจะลาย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 เลยนะอันนี้แหละบ้าเลยทีนี้พออยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นนะ ถ้าคนมีกิเลสมากๆอ่ะ อ่าเวลาไม่ได้สมใจอยากจะทุกข์มากไหม ทุกข์มากนะคนที่ได้สมใจอยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยโอ้ได้สมใจอยากไปมากๆมากๆนี่กิเลสโตไหมโตนะกิเลสโตคือเวลาไม่ได้สมใจอยากจะทุกข์แรงหรือไม่แรง แรงมันเป็นอย่างนั้นนะ ได้สมใจอยากจะสุขน้อยอ่ะแวบเดียวหมดไปไม่มีจริงแต่ไม่ได้สมใจอยากจะทุกข์แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเลยนะ เขา วางระเบิดตัวเอง วางระเบิดตัวเองให้มันแรงขึ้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 น สังเกตก็ได้นะ อย่าง เด็กๆก็ตามอ่ะเด็กคนไหนที่ ผู้ปกครองนะพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ค่อยเอาใจนะได้บ้างไม่ได้บ้างได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยเวลาเขาไม่ได้ดั่งใจเนี่ยเขาเปรียบเทียบกับพวกได้ตลอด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  เวลาไม่ได้ดั่งใจใครใครโมโหแรงกว่า ใครชักกลางตลาดแรงกว่า ไอ้พวกได้ดั่งใจตลอดใช่ไหมแปลว่ามันทุกข์แรงใช่ไหม นั่นแหละมันทุกข์แรงอย่างนั้นเนี่ย โอ้โหชักกลางตลาดไม่ไว้หน้าผู้ปกครองเลยนะ <laughs> มันได้ดั่งใจตลอด จริงๆพี่น้องไปดูเลยคนได้ดั่งใจตลอดตลอดตลอดนี่นะใครก็ตามเหมือนกัน เวลาไม่ได้สมใจอยากนี่จะทุกข์แรงโกรธแรงโมโหแรงทุกข์แรง ทรมานแรง นี่เป็นสัจธรรมเช่นนี้ เพราะฉะนั้นคนโง่นะที่ไปโอ้โห พยายามให้ได้สมใจอยากตลอด อ่าอะไรนะ ลิ้นไม่ไต่อะไรไม่ตอม <laughs> ลิ้นไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอม เออได้แต่ความลวงถูกครับลูกพี่ดีครับเจ้านายอย่างนั้นนะนะ อ่าได้สมใจไปตลอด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 นี่นะ วันที่ไม่ได้นี่จะทุกข์แสนสาหัสเลย นี่มันเป็นสัจธรรมอย่างนี้นะ อ่า จริงๆมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ อ่า โอ้โหจะทรมานไม่มีที่อยู่เลยแหละ เนี่ย นะนี่แหละคนที่เขาชั่วๆคนที่เขากิเลสหนาๆแล้วมีองค์ประกอบที่จะทำชั่วให้ได้สมใจอยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ วันที่วิบากร้ายออกฤทธิ์มันจะไม่ได้ก็จะทุกข์แรง ก็จะเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เลย จะเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านเลย นะ อ้าวข้อต่อไป นะข้อต่อไปก็ตายด้วยความหลงผิด ตายในสติแตกเลยทุกข์ยิ่งกว่าเจอหอกสามร้อยเล่มเลย เวลาจะตายทรมานแสนสาหัสเลย เพราะว่ามันจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ห่วงใยทั้งหมดเลยแล้วจะต้องไปเจอสิ่งร้ายๆวิบากร้ายจะดลใจให้รู้สึกนะ ในพานบัณฑิตสูตรพระพุทธเจ้าตรัสเลยวิบากร้ายนี่จะ สร้างผลให้รู้สึกเลยว่าไม่ได้ทำสิ่งที่ดีเอาไว้เป็นประโยชน์เอาไว้คุ้มครองชีวิตเลยทำแต่ความชั่วความร้ายจะไปเจอแต่เรื่องร้ายๆวิบากร้ายนี่จะบอกเลยนะจะเตือนจะบอกจะออกฤทธิ์เลยนะก่อนตาย ก่อนตายนี่จะออกฤทธิ์เลยพระพุทธเจ้าบอกทุกคนคนชั่วทุกคนจะรู้สึกอย่างนั้นหมด นะแต่คนก็ทำดีไว้มากๆมากๆมากๆเนี่ยเขาไม่กลัวนะเขาไม่กลัวนะใครทำดีไว้มากๆมากๆถ้าถึงที่สุดจะต้องตายแล้วเนี่ยเขารู้ว่าข้างหน้าดีกว่าแน่นอนเขาจะรู้ มันจะมีพลังความดีนะออกฤทธิ์เลยนะโอ้ทำไว้มากพอแล้วสบายมากข้างหน้าดีกว่าแน่นอนนะอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นเขาจะสบายใจแม้ถึงวาระท้ายของชีวิตก็จะสบายใจ แต่คนชั่วเนี่ย <coughs> คนชั่วจะไม่สบายใจพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น จะทรมานใจอย่างรุนแรง จะกลัวกังวลหวั่นไหวทรมานใจอย่างรุนแรงเลยแล้วพลังความชั่วนี่จะออกฤทธิ์เลยว่า ตัวเองไม่ได้ทำดีไว้เลยทำแต่ชั่วไว้โอ้ทำดีไว้น้อยอย่างนี้เป็นต้นนะตัวเองอะทำดีไว้น้อยหรือไม่ได้ทำแต่ทำชั่วนะเยอะเลย วิบากจะสร้างผลอย่างนี้เลยจะขุดให้รู้สึกอย่างนี้เลยแล้วจะไปรับแต่สิ่งร้ายๆจะรู้สึกอย่างนี้แล้วทรมาน ทรมานแรงเลย นะ อาจารย์นี่เคยเจอมาเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะชีวิตของอาจารย์นี่ได้ นะ ได้ส่งวิญญาณคนมาเยอะเหมือนกัน <laughs> คนใกล้ตุยนะคนใกล้ตุย <laughs> อ้าวมีหน้าที่ดูแลสุขภาพเขาเนาะคนที่ทำดีมามากๆยิ่งนะปฏิบัติอริยธรรมได้ดีนะหยุดชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสด้วยอริยธรรมไปเป็นลำดับเนี่ยท่านจะไม่กลัวเลยส่งวิญญาณง่าย ส่งวิญญาณง่ายนะวางร่างวางขันด้วยความสงบ นะแต่คนที่โอ้ยไม่ได้ทำอริยธรรมไว้นะ <laughs> ดูไม่จืด <laughs> ไม่ได้ปฏิบัติ อริยธรรมไว้ไม่ได้ทำความดีมากพอไม่ได้ปฏิบัติอริยธรรมมากพอเนี่ยโอ้ย นะ จะตุยก็ยาก จะตุยก็ยาก จะสติแตกจะทรมาน ทรมานแรงแล้วพระพุทธเจ้ารู้วาระจิตด้วยเพราะท่าน เคยเป็นมาหมดท่านตรัสรู้แล้วแล้วท่านก็ รู้จักคนอื่นๆที่เขาเป็น เหมือนกัน เวลามาสนทนากันกับผู้รู้ที่ผ่านมาผ่านมาผ่านมาพระพุทธเจ้าก็สนทนากับพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆนะอย่างนี้เป็นต้นเรียนรู้ตามพระพุทธเจ้าตอนยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นพระโพธิสัตว์ก็เรียนรู้ตามพระพุทธเจ้าตามพระโพธิสัตว์นะผู้ที่ระลึกความจริงได้ นะ ผู้ที่ระลึกความจริงได้ในแต่ละชาติแต่ละชาติแต่ละชาติมาเล่าตรงกันหมดนะ ตรงกันหมดเลยจนเป็นพระพุทธเจ้ามีภูมิพระพุทธเจ้าเหมือนกันสนทนากันก็ยิ่งโอ้ตรงกันหมดนั่นแหละนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็สะสมนะสะสม แม้พระพุทธเจ้าจะไม่ได้เกิดซ้อนกันในการประกาศศาสนาแต่ท่านก็จะ มีการเรียนรู้ร่วมกันไปเป็นลำดับลำดับ นะ ก็ นั่นแหละคนที่ไม่ได้มีอริยธรรมเนี่ยโอ้จะทรมานยิ่งทำชั่วไว้มาก ไม่ได้ทำดีไว้มากพอไม่ได้ทำอริยธรรมไว้มากพอเนี่ยก่อนตุยเนี่ยจะทรมานหนัก นะจิตวิญญาณนี่กระเจิงเลยคุมจิตไม่ได้เรียกว่า ตุยด้วยความหลงผิดนะ พอสุดท้ายก็ย่อมเข้าถึงอบาย ความชิบหายอบายกับความชิบหายความพินาศความหายนะ จากสภาพดีๆไปสู่สภาพร้ายๆ นะทุกขติไปชั่ว วินิบาตตกต่ำทรมาน นรกเดือดเนื้อร้อนใจ จะเดือดเนื้อร้อนใจทรมานนะ เป็นๆนี่ก็ทรมานตุยไปยิ่งทรมานหนักกว่าตอนเป็นอีกกว่าล้านเท่า ที่พระพุทธเจ้าตรัสในพานบัณฑิตสูตรนะนี่เป็น ทางไปของ คนชั่ว ทางไปของระบอบชินระบอบฮุนหรือคนชั่วที่ทำชั่วเลวร้ายหนักๆนะอื่นจากนี้ไม่มีทางนี้คือทางไปของเขา เรามาดูตรงประเด็นว่ามีความผิดเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่งทีนี้อาจารย์จะกลับมาอธิบายนี้และอธิบายสภาวะให้ฟัง นะ อธิบายสภาวะให้ฟังว่ามีความผิดเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่งในข้อที่หกคือ การก้าวพลาด เขาจะก้าวพลาดเขาจะพลั้งพลาด เขาจะก้าวพลาดเขาจะพลั้งพลาด นะ คิดพูดทำไปแล้วมันจะพลาดพลาดพลาดไปเรื่อยๆอย่าง ระบอบฮุนเนี่ย เขา คิดคดทรยศกับประเทศไทย ซึ่ง เป็น ประเทศที่คอยเกื้อหนุนเข้ามาตลอดเลย เคยเกื้อหนุนเข้ามาตลอดเลยช่วยเหลือโอ้สารพัดอย่าง แต่เขายัง คิดคดทรยศ แล้วประเทศไทยเนี่ยมีนอกจากมีประชาชนทั่วไปที่ต้องทำความดีพอสมควรมีสิ่งดีหนุนพอสมควรจึงจะได้เกิดในประเทศไทยนะ แล้วก็มีผู้ที่มีอริยธรรมไปเป็นลำดับนี้ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในโลกนะมากกว่าประเทศอื่นๆในโลกมีไม่น้อยเลย นะอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเขาคิดพูดทำไม่ดีกับผู้ที่มีบุญคุณกับเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีอริยธรรมนั้นเขาจึงได้รับวิบากร้ายอย่างหนัก จะเห็นผลในชาตินี้เลย เห็นผลกันในชาตินี้เห็นผลไม่ช้านักเลย ใช่ไหมพอเขา เริ่มลุกรานผืนแผ่นดินไทยเป็นไงโอ้โหความพินาศเกิดกับเขาอย่าง รุนแรงเลยใช่ไหมอย่างมากมายเลยใช่ไหมโอ้โห ต้องรีบไปเจรจาหยุดยิงเลยนะโอ้เจรจากับไทยก็ไม่รู้เรื่องไทยก็ไม่เอาด้วย นะเป็นไงโอ้โห ต้องรีบไปหานุ่นนะประเทศ นะอเมริกานะต้องไปรีบ โอ้โหวิ่งจันไปหาอเมริกาเลยใช่ไหมให้มาเป็น สักขีพยาน นะอย่างนี้เป็นต้น นะไทยเราก็ฉลาดนะถ้าจะเอาอเมริกามายังไงก็ต้องเอาจีนมาด้วย <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ทวงทวงกันนะถ่วงดุลกัน นะอย่างนี้เป็นต้น มีอเมริกามีจีนมีมาเลเซียอย่างเงี้ย นะนั่นคือเขา เขากำลังพ่ายแพ้หนัก กำลังพ่ายแพ้หนัก เสร็จแล้วหลังจากนั้นมาพอเจรจาแล้วเป็นไง พอมาลุกลานอธิปไตยไทยโอ้โห